สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win เมืองฉอดเช่นเคยนะผม วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากไม่มีเวลาทำคลิปผมก็จะเอา อ่าเขาเรียกว่ามาแนะนำ มาแนะนำไอ้อุปกรณ์ในการหาปลาที่ผมได้ทำ ช่วงที่ผ่านมาที่เป็นคลิปเป็นคลิปนะผม มารวบรวมให้ว่ามันใกล้จะ มันใกล้จะผ่านหน้าหน้าฝนไปแล้วทีนี้ก็ ถึงเวลาฤดูที่ผมเขาเรียกว่า ต้องออกหากินได้บ้าง จากนี้ไปนะผม ลองดูว่าอุปกรณ์ที่ผมมีมีอะไรบ้างแล้วก็ สามารถได้ใช้งานหรือเปล่าหรือว่าใช้งานได้จริงไหมนะผม คือซึ่งที่ผ่านมาผมยังไม่ได้ไป เขาเรียกว่า ไปสาธิตให้ดูในในจุดที่ เป็นแม่น้ำเป็นห้วยที่ที่ผมไปหาปลาไม่ได้ไปสาธิตให้ดูนะผม อาทีนี้ผม จะมาเขาเรียกว่ามาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆที่ผมมีนะ คืออาจจะไม่ทั้งหมดแต่ว่า หามาได้ที่ที่ผมพอจะหามาได้นะเพื่อนๆนะ อ่าอันดับแรกคือนี่ครับ หนังสติ๊กยิงยิงปลาหรือว่าธนูยิงปลาก็ได้เพราะว่าเป็นลูกดอกแล้วผม แล้วก็ใช้ ใช้แบบเสียบจากหน้าไปหลังอย่างนี้นะผม เนี่ยเพื่อนๆไว้สำหรับยิงบนบกนะเพื่อนนะ นี่ครับผมเพื่อนๆลักษณะเป็นอย่างนี้นะ นี่ จะยิงปลาพวกที่ชอบลอยน้ำขึ้นมานะผม ลอยน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำนะเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนหรือปลาอะไรก็แล้วที่มันชอบชอบลอยน้ำขึ้นมาปลาหนึ่งนี่ครับ แต่ยังไม่ได้ไปไปยิงให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะผม นี่ชิ้นหนึ่งหนังสติ๊กยิงปลานะผม โอเค ขั้นตอนในการทำหรือว่ายังไงผมก็บอกไปในในคลิปเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ก็เหลือ เหลือแต่ สาธิตให้ดูในการไปไปล่าปลาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม อ่านี่เป็นฉมวกนะที่ผมใช้ประจำ นี่คือฉมวกแบบสวมนะเพื่อนๆนะสวมด้ามนะ เอาออกได้ปะไม่ได้ นี่คือแบบเชื่อมไว้แล้วเพื่อนๆที่บอกว่าราคาอยู่สองร้อยบาทนะผม แพงมากครับผม แต่ใช้มาจนจนถึงวันนี้นะก็เกินคุ้มแล้วเพื่อนๆเพราะว่ามัน เชื่อมทีเดียวแล้วก็ใช้ยาวนานนะผม เนี่ยผม ระบบจะเป็นสามง่ามอย่างนี้นะ นี่นะเพื่อนๆนะ สามารถดักได้นะผม เป็นอลูมิเนียมครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหล็กแข็งนะผม ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเคสองชิ้นแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมกดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะเพื่อนๆนะ โอเคแนะนำชิ้นต่อไปเลยนะผม นี่ ก็คือใช้เป็นฉมวก ฉมวกยิงปลาได้แล้วก็ใช้สำหรับเขาเรียกว่าฉมวกแทงปลาได้แทงกบเนี่ยผม นี่ในกรณีผมไว้ใช้เป็น แทงกบแทงปลานะผมเวลากลางคืนนะเพื่อนๆนะ ตามทุ่งนาล่องห้วยพวกนี้นะผม นี่ระบบมันจะเป็นอย่างนี้เอที่ที่ที่ผมได้ทำไว้จะเป็นอย่างนี้นะผมลักษณะ เป็นแบบมือเราเนี่ยครับผม เนี่ย อันนี้เจ๋งนะเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆอยากให้มันแข็งแรงแล้วก็ อ่าอยากให้มันแบบมั่นคงนะผมใช้ ใช้ตัวตัวนี่มาเชื่อมหน่อยนะผมเขาเรียกตัวเชื่อมนะ เชื่อมตรงตรงนี้ครับผม เชื่อมระหว่างแต่ผมไม่ได้เชื่อมไว้เพราะว่า ไม่ได้ใช้ประจำแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าใช้วิธีประหยัดนะก็เลยผมก็เลยเอาแค่ ไขควงแบนมันตอกไว้นะอันนี้ทำจาก อันนี้ทำจากเขาเรียกว่าที่ตักผ้าเก่านะผมเราตักผ้าเก่า ไม่ทิ้งนะผม ใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างนี้นะผม ลักษณะจะเป็นนี้ นะ นี่อันนึง ใช้เป็น ฉมวกแทงปลาฉมวกยิงปลาได้ โดยการถอดนี้ออกนะผม ถอดออกแล้วก็ ไปสวมกับฉมวกยิงปลานะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือ เวลาเจอรูแคบๆเนี่ยสามารถที่จะเรายิงได้นะ ถ้าเจอแบบอย่างอื่นมันยิงไม่ได้ เราสามารถที่จะปรับทิศทางในหัว เล็งหัวได้นะ เนี่ยผมข้อดีมันนะ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นสำหรับยิงปลาเล็กนะเพื่อนๆปลาใหญ่ก็ยิงได้แต่มันหลุดนะผม เขาเรียกว่าฉมวกซี่นะผม หรือว่าฉมวกที่ทำจาก อ่าที่ผมได้ทำจากลวดก่อสร้างนะผมแต่มันเป็นเส้นใหญ่หน่อย ดักได้ครับผม เนี่ย ข้อดีมันนะครับดักได้ตลอด ปลาสองนิ้วสามนิ้วนี่สบายนะแม่นด้วยนะตัวนี้ เนี่ยลักษณะผมใช้เป็นแบบ หลายซี่นะ เนี่ยผม นี่ นี่ใหญ่กว่าฉมวกจิ๋วหน่อย แต่ว่าเออฉมวกจิ๋วผมหายไปไหนเนี่ย ฉมวกจิ๋วผมหายไป ให้แนะนำ นี่ก่อน เนี่ย ฉมวกจิ๋วที่ได้ยอดวิวเยอะๆหายไป ผมหาไม่เจอนะผม มันมันเล็กอ่ะมันน่าจะซุกซ่อนอยู่ในบ้านนั่นแหละ ส่วนตัวนี้เป็น เหล็กยิงปลา เหล็กยิงปลานะผม ทำจากเหล็กด้านด้ามเดียวเลยเนี่ย เนี่ยผม นี่สำหรับ อ่ายิงปลาดำยิงปลานะผม ตัวนี้ เราใช้ หนังสติ๊กนะผมเอาแข็งๆหน่อยตัวนี้มันหนักนะผมทิศทางมันจะ เดายากกว่าหน่อยแต่ว่าแม่นกว่าครับผม ถ้าหากว่าใช้หนังสติ๊กแบบ เขาเรียกว่า แข็งๆอ่ะ หรือว่าแรงๆอ่ะ แม่นครับตัวนี้ แล้วก็ถ้าเจอปลาถ้าถ้าโดนเข้าไปนี่ไม่หลุดครับนี่หลุดยากเพราะว่าเหล็กใหญ่ครับผม นี่อย่างที่ผมเคยบอกงบไม่เกินสิบบาทนะตัวนี้ ประหยัดมาก แต่ใช้ได้แบบทั้งชาติเลยแบบนี้ เรารับได้อย่างเดียว คือ รับอย่างเดียวพอ คือไม่ต้องไปหาเปลี่ยนอะไรละเปลี่ยนแค่ยาง ถ้ามันสึกหรอหรือว่าหมดอายุเราก็หามาเปลี่ยน แต่ด้ามเนี่ยใช้ได้ทั้งชาตินะครับผมถ้าไม่หายหรือว่าไป ไปทำอะไรเสียนะเพื่อนๆนะ อ่ะ อีกชิ้นหนึ่ง ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาล่าสุดนี่เป็น อ่าปืนยิงปลาเล็ก นะผมไว้จ่อยิง เวลาปลาลอยน้ำขึ้นมาหรือ เวลากลางคืนนะผมกลางวันนี่ไม่ได้กินครับผมปลามันไวเห็นเรานะผม กลางคืนปลามันลอยแล้วก็มันอยู่นิ่งนะเพื่อนๆนะ เนี่ยผม น่ารักมากพกพาง่ายนะผม อันนี้นี่ผมทำ งบไม่ถึงสิบบาทเลยนะผม แต่ใช้เขาเรียกว่าแรงของเราล้วนนะผมใช้ เป็นข้ามือตัวเราเองไม่มีอยู่แล้ว ตัวนี้แข็งนะผม ตัวนี้ต้องแข็งต้องแบบอันนี้นะ ตัวนี้ อุปกรณ์พวกนี้บอกเลยว่าอย่าไปเล็งใส่กันนะผมหรือว่า เวลาดำยิงหรือว่าหาปลาเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้ๆกันนะผมสามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดนะผม เด็กแล้วก็ ผู้ที่ยังตัวเล็กอยู่ ต้องให้ อ่าเขาเรียกผู้ปกครองมาช่วยดูหรือว่าอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะผม อย่าเล่นพร่ำเพรื่อนะผมเพราะว่ามันอันตรายถึงชีวิตถ้าหากว่ามัน ไปโดนจุดสำคัญนะผม มันสามารถหลุดได้ตลอดนะผม เนี่ยผม ลักษณะจะเป็นนี้ นี่หนังยางมัด เยอะๆหน่อยนะผมแต่ผมยิงให้เพื่อนๆดูนะผม เนี่ยผม แล้วก็มีฉมวกจิ๋วที่ยอดวิวเยอะๆนะครับไม่ได้โม้แต่ว่าต้องขอบคุณ อ่าเพื่อนๆแล้วก็รวมถึงผู้ที่ไม่ทราบว่าเขาดูจากไหนนะผม ไม่ได้ยังไม่ได้เอามาหาไม่เจอเพราะว่ามัน อยู่ติดอยู่ในบ้านนะผม เพราะในทีนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าอุปกรณ์ที่ผมมีในช่วงที่ผ่านมา ช่วงหน้าฝนผมทำผมทำอะไรบ้างนะผม อ่านี่คืออุปกรณ์เล็กน้อยที่ผมมีนะผม ไว้สำหรับหาปลาอย่างเดียว ไม่ได้ใช้อาวุธไปทำอะไรพร่ำเพรื่อนะผม เนี่ย เต็มเลย อยากใช้ตัวไหนเลือกได้เลย นี่ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แบบยาวๆแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี จริงๆเขาก็ ติดตามให้จะลงคลิปวันไหนบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับ ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนี่ยมันมันก็จะได้ไม่พลาดแล้วก็จะได้ดูก่อนใครนะผม โอเค คลิปนี้ผมก็เหมือนเดิมหน้าดำๆเนี่ยนะผม ก็ลาไปด้วย คำว่าสวัสดีก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปที่ไหนยังไงเดี๋ยว ค่อยตามไปดูอีกทีนึงนะเพื่อนๆนะโอเคครับ